สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับคุณผู้ฟังครับในวันที่2กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศครบรอบ70ปีนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของพลโททักษิณสิริสิงห์นะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศมาร่วมพูดคุยนะครับในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือว่าที่เรารู้จักกันนะครับเรียกสั้นๆ3ตัวก็คือวปอนั่นเองตอนนี้ท่านอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียนถามท่านผอ.ถึงเรื่องของความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือว่าวปอเนี่ยว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับท่านครับ
ครับท่านผู้ฟังครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือที่เรารู้จักกันในนามของวปอนะครับตามที่เราคุ้นหูกันอยู่ก็เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่2กุมภาพันธ์2518นะครับใช้เวลาวันนี้ผ่านมา70กว่าปีแล้วนะครับ
ครับ
ในสมัยนั้นก็คือท่านจอมพลป.พิบูลสงครามครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นนะครับในยุคนั้นเนี่ยประเทศของเราเนี่ยต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เห็นว่ามีความแตกต่างทางด้านการปกครองมีสงครามในภูมิภาครวมถึงมีลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ผู้บริหารประเทศในสมัยนั้นจึงมีความคิดว่ากำลังทหารฝ่ายเดียวเนี่ยไม่น่าจะสามารถทำการปกป้องประเทศได้แต่ถ้าเราได้มีการรวมกำลังทุกภาคส่วนของประเทศเข้าด้วยกันกำลังเหล่านี้ก็จะมีบทบาทสำคัญในการปกป้องประเทศร่วมกันครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมีการร่วมมือทั้งภาคทหารตำรวจข้าราชการรวมถึงภาคประชาชนที่จะมีการร่วมคิดร่วมทำร่วมปกป้องประเทศร่วมกันครับ
ครับ
ความคิดดังกล่าวท่านจอมพลป.พิบูลสงครามจึงมีดำริให้มีการก่อตั้งวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรขึ้นครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมีการประสิทธิ์ประสาทวิชาด้านการป้องกันประเทศ
ครับ
ให้กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายทหารตำรวจข้าราชการและฝ่ายพลเรือนครับ
อืมครับ
เพื่อให้เกิดสำนึกในความรับผิดชอบร่วมกันในการป้องกันประเทศป้องกันชาติบ้านเมืองครับ
ครับ
จากวันที่ก่อตั้งมาถึงวันนี้ใช้เวลาผ่านไป70ปีครับภัยคอมมิวนิสต์ต่างๆก็อาจจะจางหายไปแต่ชาติบ้านเมืองยังคงต้องเผชิญความไม่มั่นคงในมิติอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคงเรื่องของสังคมที่ไม่มั่นคงเรื่องของภัยไซเบอร์อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
มีความซับซ้อนทางด้านปัญหามากมายครับส่งผลถึงการแก้ไขปัญหาที่มีความยากมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรจึงได้มีการปรับการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อให้ผู้เข้ารับการศึกษาได้รับข้อมูลรวมถึงการเข้าใจถึงกระบวนการในการบริหารจัดการด้านความมั่นคงให้มีศักยภาพและมีความสงบสุขต่อประชาชนในประเทศให้มากที่สุดครับ
อืมครับก็เป็นความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งนะครับทีนี้เนี่ยอยากเรียนถามท่านถึงเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็ความมั่นคงของวปอเองเนี่ยนะครับว่ามีเรื่องของการเรียนการสอนอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรคงไม่ต่างจากสถาบันด้านการศึกษาโดยทั่วไปนะครับก็คือเป็นสถาบันที่มีการบ่มเพาะความรู้ความสามารถให้กับผู้เข้ารับการศึกษา
ครับ
ผลลัพธ์ที่ต้องการของเรานี่ก็คือเราต้องการผลิตผู้บริหารระดับสูงที่เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถมาร่วมกันแก้ปัญหาในการปกป้องประเทศชาติร่วมกันครับ
ครับ
เราจะมีคำขวัญท่องไว้ในใจนะครับว่า KSA ครับ
อืม ครับ
KSA ก็ย่อมาจากคำภาษาอังกฤษ 3 คำนะครับ คือ knowledge skill และ attitude
อืมครับ
ในหมวดแรกนะครับตัว K ก็คือ knowledge knowledge เนี่ยก็คือเรื่องของการรับฟังความรู้การบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มีคุณภาพจากทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม การเมือง การทหาร วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ในแต่ละหัวข้อวิชาเนี่ยจะมีการบรรยาย 2 ชั่วโมง
ครับ
จากนั้นอีก 1 ชั่วโมงเนี่ยนักศึกษาจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นกลุ่มเล็กๆครับ ในกลุ่มหนึ่งก็ประมาณสัก 20-30 คนเราเรียกว่าการถกแถลง
ครับ อืม
ซึ่งการถกแถลงเนี่ยครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของหลักสูตร เนื่องจากว่านักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเนี่ยทุกคนก็มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านในแต่ละสาขา พอเราได้มาทำการพูดคุยแล้วเนี่ยจะเกิดการเจาะลึกในปัญหา
ครับ
ลงลึกถึงข้อมูลทำให้เห็นปัจจัยที่เกี่ยวข้อง แล้วก็สามารถมาถกแถลงเพื่อให้หาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการเรียนในห้องแล้วเรายังมีการดูงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ
อืมครับ
เพื่อการทำการศึกษาสภาพแวดล้อมรวมถึงการสัมผัสสภาพปัญหาที่เป็นจริง ได้ศึกษาข้อเท็จจริงในพื้นที่สุดแล้วเนี่ยเราจะเอาข้อมูลตรงนี้กลับมาพิจารณาหาทางแก้ไขที่เหมาะสมต่อไปครับ
ครับ
ในหมวดที่2ครับหมวด skill หรือทักษะนั่นเอง นักศึกษาที่เรียนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยก็จะทำการฝึกครับในการฝึกในวิธีคิดวิธีการแก้ปัญหาภายใต้สถานการณ์จำลอง หรือปัญหาที่สำคัญของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภัยพิบัติ สถานการณ์ก่อการร้าย สถานการณ์ทางไซเบอร์ หรือสถานการณ์อื่นๆที่คิดว่าจำเป็นต่อการเตรียมการ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยนักศึกษาจะทำการทำความเข้าใจกับกระบวนการในการแก้ปัญหาการใช้กฎหมาย
อืม
หรือการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นครับ
ครับ
ในหัวข้อกลุ่มที่ 3 ก็คือเรื่อง attitude ครับ
ครับ
attitude นี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างคนที่ดี
ครับ
นะครับคิดที่ดี เราต้องการปลูกฝังทัศนคติให้กับนักศึกษาครับ
อืม ครับ
ในการทำให้เขาเป็นคนมีธรรมาภิบาล เป็นผู้บริหารที่ดีต่อสังคม และประเทศชาติต่อไป เรามีการจัดทำโครงการครับที่เรียกว่าโครงการ The Ten ครับ The Ten ก็คือ
อืม
10 หมู่ 10 โครงการ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะแบ่งออกเป็นหมู่ย่อยๆนะครับ10 หมู่แล้วก็แต่ละหมู่เนี่ยจะต้องลงพื้นที่เพื่อทำการช่วยเหลือชุมชนในระดับรากหญ้าแล้วก็ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำของสังคม
ครับ ครับ
อันนี้คือโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นพอนักศึกษาลงพื้นที่เนี่ยก็จะไปดูว่าในพื้นที่ไหนที่มีปัญหา
ครับ
แล้วก็จะหาวิธีการบูรณาการเพื่อทำการแก้ปัญหาเป็นลักษณะของ sandbox ครับ
ครับ
sandbox ก็จะสามารถเป็นโมเดลในการใช้กับพื้นที่หนึ่งและอาจจะนำมาใช้กับพื้นที่อื่นๆต่อไปครับ
อืม เป็นโมเดลต้นแบบก่อนได้อะไรอย่างงี้นะครับอืมครับ
ครับใช่ครับ สุดท้ายครับนักศึกษาจะต้องร่วมกันนะครับในแต่ละรุ่นเนี่ยจะต้องทำผลงานให้เป็นที่ประจักษ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาจะต้องร่วมกันจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาตินำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นรูปธรรมในเชิงของแผนยุทธศาสตร์นะครับ
ครับ อืม
อันนี้จะทำให้นักศึกษาเนี่ยเกิดการแก้ปัญหาและเกิดการขับเคลื่อนประเทศชาติอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ อีกทั้งยังเกิดองค์ความรู้ที่จะติดตัวไปกับนักศึกษาในการนำไปใช้ประโยชน์หลังจากจบการศึกษาต่อไปครับ
ครับน่าสนใจมากเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็แก้ปัญหาของประเทศชาติได้จริงๆนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของหลักสูตรวปอเนี่ยเรียนนานไหมครับมีคำถามที่หลายคนอยากจะถามนะครับว่าเรียนนานไหมและแต่ละรุ่นเนี่ยมีนักศึกษาจำนวนเท่าไหร่บ้างครับท่านครับ
ครับหลักสูตรวปอเราเปิดปีละรุ่นนะครับในแต่ละรุ่นเนี่ยจะใช้เวลาเรียนประมาณ
ครับ
11 เดือนนะครับซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีการเรียนอย่างเข้มข้นแล้วก็ยาวนานที่สุด
อืม
<laughs> เมื่อมีการเปรียบเทียบกันของหลักสูตรที่คล้ายๆกันนะครับ
ครับ
ในปัจจุบันเป็นรุ่นล่าสุดครับรุ่นล่าสุดก็คือกำลังเรียนอยู่นี่คือนักศึกษาวปอรุ่นที่ 67 ครับมีนักศึกษาจำนวน
ครับ
294 คนครับ
ครับ
ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการทหารเอกชน ซึ่งมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยที่พิเศษสุดก็คือว่ามีนักศึกษาต่างชาติด้วย 7ประเทศนะครับประกอบด้วยอินเดีย
อืมครับ
อังกฤษ เกาหลี อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย แล้วก็กัมพูชาครับ
ครับก็มีทั้งส่วนต่างๆแล้วก็รวมไปถึงนักศึกษาจากต่างประเทศด้วยนะครับทีนี้เนี่ยได้ทราบว่าทางวปอเนี่ยมีหลักสูตรน้องใหม่ครับอีกหนึ่งหลักสูตรก็คือหลักสูตรวปอบอหรือที่เรียกกันว่ามินิวปอเนี่ยนะครับไม่ทราบว่ามีความเหมือนหรือว่าต่างกับวปอใหญ่อย่างไรบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านครับ
ครับมินิวปอหรือจริงๆแล้วเนี่ยชื่อที่ถูกต้องคือหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตครับจริงๆชื่อย่อเขาเนี่ยคือวปอบอครับ
ครับ อืมครับ
ซึ่งมีความแตกต่างจากวปอใหญ่อย่างแน่นอนครับวปอใหญ่เนี่ยเป็นหลักสูตรสำหรับผู้บริหารระดับสูงที่ได้มีการคัดเลือกผู้มีประสบการณ์มาแล้วมาเรียนรู้ร่วมกันระดมความคิดเพื่อพัฒนาประเทศชาติ
ครับ
แต่วปอบอเนี่ยเกิดจากการปรับเปลี่ยนแนวคิดในการพัฒนาบุคลากรของประเทศครับภายใต้สถานการณ์และวิธีคิดที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ
ปัจจุบันคนรุ่นใหม่ที่มีอายุน้อยเนี่ย
ครับ
เมื่อเทียบกับคนรุ่นสมัยเราๆนะฮะ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเขามีความคิดที่ก้าวหน้าและทันสมัยมากกว่าเราแน่นอนนะครับซึ่งคนในสมัยนี้เนี่ยถือว่ามีเทคโนโลยีที่นำสมัยทำให้เขาเนี่ยมีการคิดล้ำไปข้างหน้า
อืมครับใช่ครับ
แล้วก็ดีกว่าเราที่สมัยตอนเรายังเด็กอยู่นะครับ
ครับ
ดังนั้นกองทัพจึงให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้ครับและมองไปที่การพัฒนาบุคลากรในคนระดับกลาง
อืม
ซึ่งมีอายุประมาณ
ครับ
30-40 ปีครับ
ครับ
คนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าดูแล้วก็คือจะมีการรับราชการกันอีกมากกว่า 20 ปีนะครับ
ก่อนที่จะเกษียณกัน
ครับใช่ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะมาทำการเรียนรู้และเข้าใจในด้านวิทยาการด้านความมั่นคง
ครับ
และอาจจะใช้คำว่าออกแบบประเทศไปด้วยกัน
อื
ตามแบบที่เขาต้องการครับ
ม ครับ
ซึ่งหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตเนี่ยเพิ่งเปิดมาแล้วเพียงแค่1รุ่นในปีที่ผ่านมา
ครับ
สำหรับรุ่นที่2ก็กำลังจะเปิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วครับ
ครับและทีนี้เนี่ยในฐานะที่ท่านเองเนี่ยเป็นผู้อำนวยการของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยท่านมีแนวคิดในการที่จะพัฒนาในส่วนของวปออย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นรายการ
ครับ
ก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ยทราบเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
แต่การพัฒนาที่สำคัญอีกประการหนึ่งของวปอ.ก็คือพัฒนาตัวเราเองครับก็คือสถาบันวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยจะต้องมีความเข้มแข็ง
อืม ครับ
แล้วก็ต้องเป็นสถาบันที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
ตรงนี้เรามีแผนที่เป็นแผนระยะยาวก่อนนะครับ
ครับ
ในแผนระยะยาวเนี่ยเรามีแนวคิดที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบองค์กรให้เป็นวิทยาลัยป้องกันประเทศครับ
ครับ
ซึ่งในทุกประเทศก็มีสถาบันในลักษณะนี้ที่อาจจะใช้คำภาษาอังกฤษที่ว่า National Defense College ครับหรือ NDU นะครับ
ครับ
ใน NDU เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับมหาวิทยาลัยครับนั่นหมายถึงว่าวปอแห่งอนาคตเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการเรียนการสอนเหมือนกับมหาวิทยาลัยที่มีมาตรฐานการศึกษาเช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยอื่นๆในประเทศไทยนะครับที่สำคัญก็คือภาคประชาชนภาคประชาสังคมอื่นๆเนี่ยจะเข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับด้านความมั่นคงร่วมกับกองทัพได้มากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับ
สำหรับในแผนระยะใกล้นะครับ
ครับ
วปอเองต้องสร้างทรัพยากรของตัวเราเองให้มีความดีมากขึ้นนะครับแข็งแกร่งมากขึ้น
ครับ
ก็คือวปอจะต้องเร่งสร้างคนสร้างบุคลากร
อืม
ภายในให้มีประสิทธิภาพมีการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย
ครับ
มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน
ครับ
มีการสร้างมาตรฐานมีการประเมินที่เป็นระบบและมีความแม่นยำเพื่อให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
นะครับก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับที่ทำให้เราเห็นภาพการเรียนการสอนแล้วก็การผลิตแล้วก็รวมถึงการศึกษาที่มีคุณภาพรวมถึงการพัฒนาองค์กรให้กับพวกเราได้เห็นภาพด้วยนะครับและในเรื่องราวของวันครบรอบวันคล้ายวันสถาปนาของวปอนะครับที่กำลังจะถึงในวันที่2กุมภาพันธ์นี้นะครับท่านครับมีกิจกรรมอะไรที่สำคัญบ้างนะครับท่านครับ
ครับโดยปกตินะครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรจะมีวันครบรอบวันคล้ายวันสถาปนาเนี่ยนี่คือวันที่2กุมภาพันธ์
ครับ
แต่ในปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวันที่2เนี่ยตรงกับวันอาทิตย์ครับจึงได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ขออนุญาตมีการจัดงานกันในวันที่3 กุมภาพันธ์นะครับเพื่อเป็นความสะดวกกับผู้ร่วมงานนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมสำคัญด้วยกัน3กิจกรรมครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
กิจกรรมแรกก็คือเริ่มตั้งแต่เช้าเราจะมีกิจกรรมทางศาสนาครับเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่องค์กรและข้าราชการในพิธีนี้ก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้บัญชาข้าราชการอื่นๆที่เสียชีวิตนะครับซึ่งจะเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีแล้วก็คุณูปการที่บุคคลเหล่านี้ได้ทำให้กับสถาบันที่ด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ในกิจกรรมที่2จะเริ่มในช่วงเวลา 10 นาฬิกาครับจะเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของสมาคม
ครับ ครับ
ช่วงถึงเที่ยงนะครับ
ครับ
ในกิจกรรมที่3ก็คือกิจกรรมที่พวกเรารอคอยก็คือเกิดขึ้นในช่วงเย็นครับ 17 นาฬิกาจะเป็นงานคืนสู่เหย้าของพวกเราชาววปอนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในปีนี้ข้าราชการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรวมถึงนักศึกษาวปอรุ่น 67 นะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการเตรียมจัดการต้อนรับให้กับทุกท่านไว้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
และขออนุญาตครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญอดีตผู้บังคับบัญชาคณาจารย์ข้าราชการรวมถึงนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรทุกรุ่นทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถาบันนะครับที่อยู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับถึง70ปีแล้วนะครับปีนี้ครบรอบปีที่70นะครับท่านครับก็เรียกว่ามีการเปิดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับคือเรื่องราวของการที่จะดูแลแล้วก็ป้องกันประเทศเนี่ยไม่ใช่แต่หน้าที่ของทหารตำรวจแต่ยังเป็นหน้าที่ของทุกคนในประเทศนะครับท่านครับ
ครับครับใช่ครับ
ครับในช่วงท้ายแล้วครับท่านครับอยากจะฝากอะไรถึงเรื่องราวต่างๆที่เราได้พูดคุยกันเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับท่านครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้เกิดความเข้าใจนะครับว่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยเป็นเรื่องของการร่วมกันในการดูแลปกป้องประเทศชาติ
ครับ
งานปกป้องประเทศชาติหรือความมั่นคงเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญของทางทหารเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานเนี่ยจะต้องร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรพยายามที่จะ สร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้มาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ
ครับ
ในการดูแลประเทศชาติเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องดูแลประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นต่อไปครับ
เป็นหน้าที่ของเราทุกคน
ใช่ครับ
นะครับครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพลโททักษิณสิริสิงห์นะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศที่ได้ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับท่านครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับแล้วก็สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ทาง Rtarf YouTube Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
3 กุมภาพันธ์ดอกป๊อปปี้บานวันทหารผ่านศึกเงิน20 บาทต่อดอกป๊อปปี้1ดอกที่มูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกได้รับจากท่านจะเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนและอาสาสมัครที่ยอมสละเลือดเนื้อหรือแม้แต่ชีวิตของตนเองเพื่อปกป้องประเทศชาติอันเป็นที่รักของเรา3 กุมภาพันธ์ดอกป๊อปปี้บานวันทหารผ่านศึก